สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการถอยเข้าซองแบบ ไม่ต้องตีวงเลี้ยวทางด้านซ้ายมือนะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าพี่ตั้ม ผมดูในคลิปพี่ตั้มแล้วมีแต่ถอยเข้าซองไม่ตีวงเลี้ยวทางฝั่งขวามือพี่ตั้มลืมทำทางฝั่งซ้ายมือหรือเปล่านะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูครับถอยเข้าซองแบบไม่ต้องตีวงเลี้ยวทางฝั่งซ้ายมือเป็นยังไง กะระยะยังไงไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไป ไปดูกันครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการถอยเข้าซองแบบไม่ต้องตีวงเลี้ยวทางฝั่งซ้ายมือนะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามว่าพี่ตั้มผมดูคลิปมันมีแต่ ถอยเข้าซองไม่ตีวงเลี้ยวทางฝั่งขวามือ ทางฝั่งซ้ายมือพี่ตั้มมีไหมอ่ะผมก็ลืมไปนะครับลืมทำทางฝั่งซ้ายมือนะครับ <laughs> โอ้แย่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา ทำเป็นตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการถอยเข้าซองแบบไม่ต้องตีวงเลี้ยวซองอยู่ทางฝั่งซ้ายมือเป็นยังไงไปดูกันครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะ ซองอยู่ทางฝั่งซ้ายมือครับเนี่ยระหว่างรถคันกระบะสีขาวกับรถคันสีดำนะครับทางซ้ายมือนะครับเราวิ่งตรงๆมาก่อนครับพยายามชิดซ้ายนิดนึงนะครับให้เรานะครับอยู่ ตรงกลางตัวเรานะครับอยู่ตรงกลาง ทับเส้น ทับเส้นลูกศรนะครับ สังเกตก็ได้ครับว่าทางฝั่งซ้ายมือเรานะครับ กระจกมองข้างของเรามันจะอยู่ในระดับเดียวกับไฟหน้าของรถนะครับอยู่ในระดับไฟหน้าของรถที่จอดอยู่นะครับ นี่คือวิธีการกะระยะในรถนะครับ เราจะไม่สามารถกะระยะได้ว่ามันห่างเท่าไหร่อะไรยังไงหนึ่งเมตรสองเมตรไม่มีทางรู้ครับมันไม่มีใครวิ่ง เจอซองปุ๊บเฮ้ยหยุดก่อนคันหลังหยุดก่อนปุ๊บวิ่งลงไปกลางตลับเมตรปุ๊บหนึ่งเมตรครับวิ่งกลับมาครับอ้อมมากลางหนึ่งเมตรครับอ่าผมได้หนึ่งเมตรแล้วครับคันหลังหยุดก่อนนะครับอย่าเพิ่งนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมานั่งรถนี่มันหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรมันขาดไปกี่มิลวะอ่าลงไปใหม่วิ่งปุ๊บอย่าเพิ่งนะครับอ่าวัดใหม่หนึ่งเอ้าเออมันไม่ตรงว่ะเดี๋ยวต้องต้อง mark วิ่งขึ้นไปเอาชอล์กมาขีดถนนปุ๊บขีดกลับลงมามองกระจกมองข้างอ๋อมันห่างหนึ่งเมตรพอดีเลยโอเคมันต้องขยับเข้าไปอีกนิดนึงขยับซ้ายขยับขวาตั้งแต่งให้มันเท่ากับหนึ่งเมตรพอดีอ่ะหนึ่งเมตรเรียบร้อยมันไม่มีใครทำแบบนี้ครับดังนั้นวิธีการกะระยะคร่าวๆครับก็คือเราจะใช้นะครับกระจกมองข้างนะครับบัง นะครับบังไฟหน้ารถ ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะวิธีการกะระยะแค่นี้โอเคแล้ว นะครับเราขับตรงมาครับ วิธีการขับลงมาปุ๊บนะครับขับตรงๆมาก่อนนะครับขับตรงๆมา พอขับตรงๆมาปุ๊บเราจะนับครับผม เราจะนับซองนะครับซองที่เราจะเข้าปุ๊บคันถัดมานับคันที่หนึ่งครับ คันถัดมานะครับนับคันที่สองครับคือคันนี้ครับอ่าพอถึงคันที่สองปุ๊บ เราจะให้ตัวเรานะครับเลยคันที่สองมาครับอ่ะเลยมาครับผมนะครับพอเลยมาปุ๊บนะครับ ชึบอ่าพอเลยมาปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับหยุดรถครับใส่เกียร์ อาร์ ใส่เกียร์ อาร์ ปุ๊บเราจะถอยมาครับพอถอยมาปุ๊บถอยมาได้หนึ่งวิหมุนทยอยหมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับอ่ะมาครับถอยมาหนึ่งวิครับแล้วหมุนซ้ายครับนะครับหมุนซ้ายโค้งมาเลยครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเพราะว่าซองทางฝั่งซ้ายก็ต้องดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับรถมันจะโค้งเข้ามาเลยครับถ้ามันเบียดคืนก่อนนะครับคืนก่อนอ่ะคืนแล้วหมุนใหม่ครับ คืนแล้วหมุนใหม่ครับอ่านะครับโค้งมันจะโค้งมาพอดีเลยครับอ่าโค้งมาปุ๊บนะครับพอโค้งมาปุ๊บเราก็รอดูครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าเราเห็นประตูบานหน้าแรกไหมถ้าเห็นผ่านครับรอเลยครับเห็นประตูบานที่สองไหมผ่านถ้าเห็นแล้วผ่านไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆครับถ้าเห็นช่องว่างระหว่างรถเรากับรถคันข้างๆฝั่งขวาถือว่าโอเคแล้วรอรถตรงอย่างเดียวครับอ่าพอรถตรงปุ๊บนะครับอ่ารถตรงแล้วคือรถตรงครับอยู่รถนะเวลาคือรถตรงนะครับอยู่รถนิ่งๆปุ๊บอ่าแล้ว คือรถตรงครับพอคือรถตรงมาปุ๊บอ่ะเราก็ถอยมาครับถอยมานะครับถอยมาปุ๊บนะครับแล้วเราก็เช็คครับว่า เส้น guideline ของเรานะครับเส้น guideline ของเราขนานกับลูกหนอนไหมนะครับขนานกับเอ่อ แนวปูนด้านหลังไหมนะครับ เช็คด้านข้างว่าตัวถังรถเราขนานกับรถที่จอดอยู่ด้านข้างไหมทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับเช็คว่าตัวถังรถเราขนานกับเส้น guideline เอ้ยเส้นเส้นแบ่งซองด้านหลังนู่นไหมนะครับเช็คหมดเลยครับ ถ้าขนานเรียบร้อยปุ๊บคือรถตรงถอยมาตรงๆได้เลยนะครับ เราจะหยุดเมื่อไหร่ครับเราจะหยุดก็ต่อเมื่อกระจกมองข้างของเรานะครับเท่ากับคันข้างๆนะครับ ถือว่าโอเคหรือจะให้ล้อหลังเราชนลูกหนอนนะครับก็ได้แบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยครับอ่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยพอจอดเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าใส่เกียร์ พี พี่ตั้มครับง่ายๆแบบนี้เลยครับใช่ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับอ่าเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกครับว่าเมื่อจอดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูครับขออนุญาตนะครับอ่าใส่แมสนิดนึงนะนะครับใส่แมสนิดนึงปั๊บมาโอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันครับ มานะครับ นี่คือด้านนอกครับ เราถอยมาปุ๊บนะครับเห็นไหมครับหน้าเราจะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายมือของเรานะครับที่เรามองเข้าไปหรือ ถ้าเรานั่งในรถนี่คือฝั่งขวามือของเราเราจะมีช่องว่างประมาณนี้ สามารถเปิดประตูได้นะครับเราไปดูฝั่งนู้นกันครับมานะครับไปฟังดูฝั่งนู้น นะครับฝั่งนี้นะครับอ่ะระยะห่างจากเส้นเท่ากันกับฝั่งนู้นถือว่าโอเค สามารถเปิดประตูได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆระวังด้วยนะบางที่มันมีเสานะครับถอยมาก็ต้องดูช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับเสาด้วยว่ามีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่างถอยไปได้เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการถอยเข้าซองแบบไม่ต้องตีวงเลี้ยวนะครับเราเดินหน้ามาตรงๆเลยนะนะครับเดินหน้ามาตรงๆเลยนะครับแล้วก็ขับเลยมาครับ พอเลยซองที่เราจะเข้า นับคันที่หนึ่งนับคันที่สองปุ๊บพอตัวเราเลยคันที่สองปุ๊บหยุดรถครับ ถอยมาได้หนึ่งวิตี หมุนพวงมาลัยครับโค้งเข้ามาครับ ถ้ามือใหม่ยังไม่ฉมังพอ ยังถอยเข้าไม่แม่นพอโค้งมาแล้วเบียดแก้ยังไงแก้ด้วยการคือล้อตรงถอยมาตรงๆก่อนถอยมาได้หนึ่งวิแล้วหมุนซ้ายใหม่ให้หมดแล้วโค้งเข้าไปครับมันจะเข้าได้พอดีเลยครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยพี่ตั้มครับแบบนี้ใช่เลยครับเดี๋ยวผมไปลองฝึกดูบ้างครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจถึงขั้นตอนนะนะครับใครยังงงเมื่อกี้มันเร็วไปหรือเปล่าพี่ตั้มนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังสั้นๆอีกทีนึงนะครับเมื่อเราเดินหน้ามานะครับเราเจอซองทางฝั่งซ้ายมือนะครับเรามองไปอ่าได้ซองเรียบร้อยแล้วฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นซองพอดีเลยนะครับแต่ด้านขวามันมีอุปสรรคมีเอ่อลังมีถังขยะมีอะไรจอดขวางไว้นะครับไม่สามารถเลี้ยวได้นะครับ มีรถเข็นอยู่มีคนยืนคุยกันเป็นขโยงเลยนะครับเราไม่สามารถตีวงเลี้ยวได้นะครับทีนี้ เราก็จะใช้เทคนิคนี้เลยโดยการถอยเข้าซองแบบไม่ต้องตีวงเลี้ยวนะครับเดินหน้ามาตรงๆก่อนนะครับให้กระจกมองข้างนะครับบังนะครับ อยู่ในระดับไฟหน้าของรถที่จอดอยู่นั่นคือระยะห่างจากรถเรากับรถที่เขาจอดอยู่กำลังพอดีเลยนะครับเมื่อ ระยะห่างแบบนี้โอเคแล้วเดินหน้ามาตรงๆครับเดินหน้ามาตรงๆอย่าเพิ่งเลี้ยวอะไรทั้งสิ้น อ่าเมื่อถึงซองปุ๊บอ่าพร้อมเลยครับเลยมาคันที่หนึ่งนับคันที่หนึ่งนะครับเลยมาอีกคันที่หนึ่งนับเป็นคันที่สองนะครับก็คือคันที่สองนะครับช่องว่างคันที่หนึ่งคันที่สองครับเมื่อเลยคันที่สองมาปุ๊บให้ตัวเรานะครับหัวไหล่เราเนี่ยเลยคันที่สองมา เมื่อเลยมาปุ๊บนะครับหยุดรถปั๊บอ่าใส่เกียร์ถอยหลัง ถอยมาได้นิดเดียวทยอยหมุนซ้ายให้หมดเลยครับ ทยอยหมุนซ้ายหมุนเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับหมุนเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆหมุนไปจนหมดเลยครับหมุนเรื่อยๆหมุนไปจนหมดโค้งมาปุ๊บอ่ะมันจะโค้งฟืบเข้ามาในซองพอดีก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาดีๆครับเช็คฝั่งซ้ายว่ามีช่องว่างนะครับระหว่างรถเรากับรถที่จอดอยู่ทางฝั่งซ้ายไหมนะครับว่ามีช่องว่างไหมนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าเราเห็นประตูบานแรกไหมเห็นประตูบานที่สองไหมนะครับถ้าเห็นประตูบานแรกผ่าน ถอยมาได้เรื่อยๆ ดูประตูบานที่สองเห็นหรือยังถ้าเห็นผ่านถอยมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูอีกทีนึงว่ารถเรามีช่องว่างระหว่างรถเรากับรถที่จอดอยู่ทางฝั่งขวาไหมถ้ามีช่องว่างอ่าเรียบร้อยครับเรามาถูกทางเช็คช่องว่างระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาด้วยนะครับว่า รถเรามีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่างปุ๊บรออย่างเดียวครับรอรถตั้งตรงครับเมื่อรถตั้งตรงปุ๊บ หยุดรถครับเพื่อนๆมือใหม่ครับหยุดรถก่อนอย่าเพิ่งเดินหน้าต่อเพราะถ้าเดินหน้าต่อมันจะโค้งไปแล้วเราจะหมุนพวงมาลัยไม่ทัน รถตั้งตรงหยุดรถปุ๊บแล้วคือรถตรงครับฟึบคือรถตรงหมุนสองรอบครับนะหมุนสองรอบนะก็คือพื้นที่ว่างเนี่ยกลับมาที่ด้านบนนับหนึ่งโค้งกลับมาอีกทีนึงนับสองครับเมื่อสองรอบปุ๊บถอยมาตรงๆครับถอยมาตรงๆเลยแล้วหยุดรถครับเราจะหยุดเมื่อไหร่ครับพี่ตั้มครับเราจะหยุดก็ต่อเมื่อกระจกมองข้างของเราถ้าเป็นรถเก๋งนะครับกระจกมองข้างของเราเท่ากับกระจกมองข้างของคันข้างๆนั่นเองนะครับถ้าหยุดแล้วปุ๊บก็ถือว่าโอเคหรือจะให้ล้อหลังเราครับชนกับลูกนอนด้านหลัง ก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับอ่ะก็จะมีคำถามตามมาว่าพี่ตั้มครับตอนที่โค้งมาเนี่ยผมก็เป็นมือใหม่ผมก็หมุนพวงมาลัยก็ไม่รู้ว่าหมุนเรื่อยๆมันประมาณไหนพอหมุนถอยโค้งมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วด้านข้างไปเบียดต้องแก้ยังไงครับพี่ตั้มครับอ่าวิธีการนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับถอยโค้งมาแล้วด้านข้างไปเบียดเข้าไปเบียดเลยเข้าไปใกล้ๆเลยหัวใจแทบวายพี่ตั้มครับทำยังไงทีนี้ง่ายๆเลยครับเมื่อมีความรู้สึกว่าเราเข้าไปเบียดปุ๊บหยุดรถครับคือล้อตรง ถอยมาครับหนึ่งวิสองวิแล้วหมุนซ้ายเพิ่มใหม่ หมุนซ้ายเพิ่มใหม่ให้สุดครับ แล้วมันจะโค้งเข้ามาในซองพอดีเลยนะครับนี่คือวิธีการแก้ถ้าเราถอยแล้วเบียดนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ เจอสถานการณ์แบบนี้แล้วไม่รู้จะต้องทำยังไงลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมไปซ้อมกันด้วยนะดูแล้วก็ต้องเอาไปทำด้วยนะครับพี่ตั้มครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ผมไปทำเลยครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมไปทำเลยครับอ่ะก็ลองไปทำดูครับใครทำได้ไม่ได้ยังไง จอยเข้ากลุ่มมานะครับแล้วมาโพสต์กระทู้นะครับแจ้งด้วยว่าทำได้หรือไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนหรือถ้าใครทำได้แล้วแม่พี่ตั้มครับโคตรง่ายเลยครับรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วนะครับถ่ายคลิปวิดีโอมา ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าเราทำแบบนี้ถูกต้องไหมทำแบบนี้ เข้าได้ง่ายๆสบายเลยไหมก็ เอามาโพสต์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับจอยเข้ามาในกลุ่ม Facebook กลุ่มนะครับใครยังไม่จอยเข้ามานะครับจอยเข้ามาได้เลยแล้วไปถ่ายคลิปมาอวดเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการตีวงเลี้ยวนะครับอ่ะถอยเข้าซองโดยที่ไม่ต้องตีวงเลี้ยวออกทางฝั่งขวามือนะครับ การใช้งานลักษณะนี้ส่วนใหญ่นะครับทางฝั่งขวามือนะครับไม่สามารถตีวงเลี้ยวได้นะครับอาจจะเนื่องจากมีรถจอดขวางอยู่มีมีถังขยะวางอยู่นะครับมีกระถางวางอยู่นะครับ ไม่สามารถตีวงเลี้ยวได้เลยนะครับแต่มีพื้นที่ในการโค้งออกมาหน่อยหนึ่งนะนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับเจอสถานการณ์แบบนี้ที่ไม่สามารถตีวงเลี้ยวได้ ก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากแนะนำเพิ่มเติมหรือสอบถามไม่เข้าใจตรงส่วนไหนคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ยังนะครับ ถอยเข้าซองไม่ได้ครับพี่ตั้มครับใครที่ยังพี่ตั้มครับไม่รู้จะปรึกษาใครครับ ขับรถตรงส่วนนี้ขับเกียร์ออโต้เนี้ยทำยังไงครับนะจอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับกดปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอ Facebook กลุ่มแบบนี้ครับเมื่อเจอหน้าปกแบบนี้กดเข้าร่วมหรือกดจอยเข้ามาได้เลยนะครับ รอเอ่อรอแป๊บหนึ่งนะนะครับเมื่อกดเข้าร่วมมาปุ๊บรอผมอนุมัติแป๊บหนึ่งก็เข้ามาตั้งกระทู้สอบถามหรือว่าจะไล่ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นก็ได้นะครับใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆอ๋อนะครับลืมลืมลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากสอบถามเพิ่มเติมเรื่องพี่ตั้มครับพี่ตั้มรับสอนไหมผมอยากเรียนถอยเข้าซองกับพี่ตั้มหนูอยากเรียน ขับรถกับพี่ตั้มเพิ่มความมั่นใจอยากขึ้นทางด่วนได้อยากถอยรถเข้าบ้านได้พี่ตั้มรับสอนได้ไหมนะครับถ้าเพื่อนๆอยากเรียนกับผมนะครับ อยู่ด้านล่างนี้ใต้คลิปนี้อยู่ใน description อยู่ในคำอธิบายนะครับมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดเข้ามาแล้วคุยสอบถามเรื่องรายละเอียดกันได้เลยนะครับก็รอผมตอบอ่านิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะผมตอบไม่ทันผมตอบคนเดียวนะครับผมทำคลิปคนเดียวอัพคลิปคนเดียวตัดต่อคนเดียวนะครับก็อาจจะช้านิดหนึ่งยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับที่เข้ามานะครับอ่ะถ้าเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ อืมไป